สวัสดิการแรงงานตามกฎหมายที่ HR ไม่ควรพลาด สถานประกอบกิจการ ที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป ต้องมีการจัดสวัสดิการประเภทนี้ คือ กฎกระทรวง ว่าด้วยการจัดสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นไป โดยมีสาระสำคัญดังนี้ ในสถานที่ทำงานของลูกจ้าง ให้นายจ้างจัดให้มีน้ำสะอาดสำหรับดื่ม ห้องน้ำและห้องส้วม ตามแบบและจำนวนที่กำหนด น้ำสะอาดสำหรับดื่ม ไม่น้อยกว่าหนึ่งที่ สำหรับลูกจ้างไม่เกิน สี่สิบ คน เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนหนึ่งที่ สำหรับลูกจ้างทุกๆ สี่สิบ คน ห้องน้ำและห้องส้วม ตามแบบและจำนวนที่กำหนด ในกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีการดูแลรักษาความสะอาด ให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะเป็นประจำทุกวัน ให้นายจ้างจัดให้มีห้องน้ำและห้องส้วม แยกสำหรับลูกจ้างชายและลูกจ้างหญิง ในกรณีที่มีลูกจ้างเป็นคนพิการ ให้มีห้องน้ำแยกไว้โดยเฉพาะ มีสิ่งจำเป็นในการปฐมพยาบาล และการรักษาพยาบาล สถานที่ทำงาน ที่มีลูกจ้างทำงานตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ต้องจัดให้มีเวชภัณฑ์และยา เพื่อใช้ในการปฐมพยาบาลในจำนวนที่เพียงพอ การปฐมพยาบาลและการรักษาพยาบาล สถานที่ทำงานที่มีลูกจ้างในขณะเดียวกัน ตั้งแต่ สองร้อย คนขึ้นไป ต้องจัดให้มี ห้องพยาบาล เวชภัณฑ์และยา เตียงพักคนไข้อย่างน้อยหนึ่งเตียง แพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง พยาบาลประจำตลอดเวลาทำงาน สถานที่ทำงานที่มีลูกจ้างในขณะเดียวกัน ตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไป ต้องจัดให้มี ห้องรักษาพยาบาล เวชภัณฑ์และยา เตียงพักคนไข้อย่างน้อยสองเตียง แพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง พยาบาลประจำตลอดเวลาทำงาน นายจ้างอาจทำความตกลงกับสถานพยาบาล เพื่อส่งลูกจ้างเข้ารับการรักษาพยาบาล ที่เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเป็นสถานพยาบาลที่นายจ้าง อาจนำลูกจ้างส่งเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ โดยความสะดวกและรวดเร็ว แทนการจัดให้มีแพทย์ โดยต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดี หรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย